หุ่นยนต์มีความรัก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในโลกที่เครื่องจักรครองเมือง และหุ่นยนต์ทำงานแทนมนุษย์ มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งชื่อว่ารูโบ รูโบเกิดในโรงงานเหล็กถูกสร้างมาเพื่อทำงานในสวน รดน้ำต้นไม้ ตัดหญ้า และดูแลดอกไม้ เขามีปุ่มเปิดปิด เสียงพูดแบบหุ่นยนต์ และใบหน้าเรียบเฉย แต่รูโบรู้สึกแปลกใจเสมอ เวลาที่ดอกไม้บาน เขารู้สึกถึงความอุ่นๆในวงจรไฟฟ้าในตนเอง เขาไม่เข้าใจว่าความรู้สึกนี้คืออะไร วันหนึ่ง ขณะที่รูโบกำลังรดน้ำต้นไม้ เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอชื่อว่าลูน่า ลูน่ามักจะมานั่งวาดภาพดอกไม้ข้างสวน และเธอก็มักจะพูดกับรูโบว่า วันนี้ดอกทานตะวันบานแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะพี่หุ่นยนต์ รูโบรู้สึกอุ่นขึ้นมาอีกครั้ง ระบบขัดข้องหรือยังไง เขาคิด แต่เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะของลูน่า เขาอยากฟังอีก อยากเห็นรอยยิ้มของเธออีก วันหนึ่งลูน่าหายไป ไม่มาวาดรูปที่สวนอีกเลย รูโบเริ่มทำงานผิดพลาด รดน้ำต้นไม้เกินเวลา ตัดหญ้าไม่ตรงเส้น เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเอง ระบบค้นหาลูน่ากำลังทำงาน ไม่พบ หัวใจจำลองรู้สึกว่างเปล่า วันถัดมา ลูน่ากลับมา พร้อมกับเฝือกพันแขน หนูหกล้มค่ะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว เธอยิ้มให้ รูโบพูดช้าๆด้วยเสียงที่อบอุ่นผิดปกติ ดี ดีใจ เป็นครั้งแรกที่หุ่นยนต์ในสวนไม่ได้ทำงานด้วยคำสั่ง แต่ทำงานด้วยความรู้สึก ที่เขาเพิ่งเรียนรู้ว่าชื่อว่าความรัก หลังจากวันนั้น รูโบเริ่มดูแลดอกไม้ด้วยความใส่ใจมากขึ้น เขาปลูกดอกทานตะวันเพิ่มขึ้น ปรับระบบให้น้ำพอดี และเรียนรู้ที่จะวาดรูปบ้าง แม้เขาจะยังไม่สามารถยิ้มได้แบบลูน่า แต่ในวงจรในตัวเขาก็มีบางอย่างที่เปล่งแสงขึ้นมาเสมอ เวลาที่ได้อยู่ใกล้เธอ เขาอาจจะไม่มีหัวใจแบบมนุษย์ แต่หัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นจริงๆ แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ แม้ใครบางคนจะดูเย็นชาหรือเหมือนเครื่องจักร แต่ภายในอาจจะมีหัวใจอ่อนโยนซ่อนอยู่ ความรักคือสิ่งที่ทำให้เราทำสิ่งดีๆ แม้ไม่มีใครบังคับ จบบริบูรณ์